ป๊าด สูตรใดก่ออาจารย์ ออกซ่องให้แน่
ออกซ่อง
แซ่บไหม
ไคแน่ครับ
ไคแน่อยู่ใช่ไหม
ไคแน่ครับ
โอ้ แสดงว่าไคแน่อยู่ อันนี้น้ำเต้าหู้มาจากนี่ละ เลาะนี่ละ
เลาะนี่
หน้าโลตัส
<laughs> แม่น มีร้านเดียวล่ะ ได้มาฝากผู้ละถุง มันจั่งได้อรรถรสเนาะ สิมายกแก้วยกหลอดบ่ได้เด้เฮา
ถ้าแท้มันนานได้กิน
อุ้ย เหลือมยุบๆ อยู่เนาะ
อยากใส่แล้ว คุณเกาหยอด
เพชรจากไสนี่ สั่งเพชรจากประเทศใดนี่
โอ้ เม็ดละ
รัสเซียเหรอ
4 บาท
โอ้ ว่ามันสิเว้าหลายกว่าหั่นเนาะ
เม็ดละ เดี๋ยวปีหน้ากับเหลือกับใส่ไม้มันจะกันเหลือ
เออ
ไม่ก็ได้ดอกแม่
มื้อนี้นะ ซุมขอไอ้ไม้มา
ไม้ใส่
ปฐม
บ่จัก
เมื่อวานเขาเจ้าก็มาห้าคน มื้อนี้เขาเจ้ามาสองคน ก็เลยว่า แต่ละคนมันก็เมื่อยแหม มันบ่มีแฮงเล่นแล้วมื้อนี้ มันเมื่อยสะสมก็เลย
แม่นอยู่ดอก มันแดนเซอร์เขาเลิกเดิกเนาะ ยามมื้อใดก็ได้ ตี 2 ตี 3 ก็สิแล้ว นอนตื่นก็ลอยเบิดแล้ว เก็บแฮงไว้ถ้า
เมื่อยสะสม
ซ้อม
มีผู้หนึ่งได้บ่เมื่อย
ใครอะ
เด้
เนาะ เพิ่นมานอนเนี่ย
แม่พญา
โอ้
แม่พญาเพิ่นมานอนเนี่ย เพิ่นบ่ได้ออกแฮงหยังหลาย มานอนที่นอนก็บ่เก็บเมือเลย โอ้ย เหนื่อยหลาย
เอาก็ฝากคนเก็บอยู่เด้ล่ะ
ฝากคนเก็บอีหยังที่นอนก็กองเอาเนาะ ผ้าห่มก็กองเอาเนาะ
ฮู้บ่นี่ บ่ซื้อน้ำเต้าหู้มานี่บ่ได้กินนี่ย้อนหยังนี่
ย้อนแม่พญาอีก
บ่ วางยาซุมเจ้าไว้เดียว
นี่
อาจารย์แม็กกี้
กลับตัวก็ไม่ได้
เจ้าเบิดไปครึ่งถุงแล้วอาจารย์แม็กกี้ ข่อยบ่เอาเด้อ ข่อยซื้อมาให้กินซื่อๆ แต่ว่าข่อยบ่กิน เพราะว่าอัน
เจ้าคือบ่ซิมก่อนข่อย
บ่ซิมแล้ว บ่เห็นมัน ถุงมันกองอยู่นั่นแหม เขาเจ้า เขาเก็บร้านแล้วเด้ แต่ว่าเห็นแต่ถุงออยอยู่หั่นก็เลยถือมาเลยซั่นเด้นี่ <laughs> แต่มื้อวานหรือมื้อก่อนนี่บุนี่
ยังไงก็ได้
ยังไงก็ได้บ่ เว้าเล่นซื่อๆ ซื้อมาแต่โลตัสบ้านแพงนี่ล่ะ เขา มันกำลังสิปิดร้านพอดี มีผู้เตยบ่ก่อนเนี่ย
แม่เตยเพลงใดแน่
ให้ปีนลัดไต่หน้าผา
อันหมอลำเพิ่นไปยังดี เพิ่นให้สามสาสองเพลงเลย
กระโดดลงมาพื้นดินก็เอา
วันเจ้าพ่อพระลานชัยกับอันสาวนาหน้าแล้งไป แล้วก็อันสายตาเจ้าชู้กับอันแก้ตัวสำรอง ได้สายตาเจ้าชู้กับแก้ตัวสำรอง
ก็ยังใครอยู่ได้สายตาเจ้าชู้ม่วนอยู่
แต่ละมันเมื่อย แต่มันม่วน
แก้ตัวสำรองก็โอเค
ได้เสด็จแล้ว
เออเนาะ อาจารย์เฮาบ่ต้องนั่งเลย
อันแสนเจ้า แสนเจ้า
เว้ย แล้วอาจารย์เมื่อกี้เดิกมาแล้วขึ้นมาทั้งเล่นคีย์บอร์ดทั้งโดดเด้าเนาะ
แล้วบ่ได้เล่นนะคะ ช่วงเด็กอะ
เอาเฮ็ดหยังแม่
แค่นะคะ
โอ้ยตี เอาแค่นะคะพะนะ
บ่ได้เล่นนะจ๊ะ
บอกว่ามันสิไปอยู่นำข้างแข้งหัวพุ่น
หาว่า
สังกะสีพุ่น
แต่ว่าคันได้ออกงานหลายๆนั่นอยู่แถวนั้นล่ะ
ว้าย แม่นผู้นี้อยู่บ่ใส่วิกอยู่นำแถว
ไปกินข้าวอีกก่อน
แม่นอาจารย์แม็กกี้นี่บ่ใส่วิกอยู่นำมันกำแพงวัดน่ะ
บ่บาปเนาะ
บ่แม่นบ่ คนละคนติ
คนละคน คนละคน
โอ้ คนละคนอยู่ คันผู้เดียวกันสิได้พิจารณาใหม่ซะดอก
คนละคน คนละคน
เอ้า เดิกมาเสียงแคนหายไปไส ลำในดอกเด้อบัดนี้เนาะ
เอาเสียงแคนคือบ่คือเก่าบ่สิ
เออ
แคนเปิดเอา
แคนเปิดเนาะ แคนบ่สดคือเก่า มัน อันนั้นมาจากไหนจะว่าวิกแดนเซอร์เสียบัด <laughs> วิกแดนเซอร์เสีย อาจารย์แม็กกี้ใส่ไปย่างตลาด
ไม่จะว่าถอด
<laughs> อาจารย์แม็กกี้ใส่ ระวังวิกเสียเด้อ ระวังสิยืมวิกไปอันแถวข้างกำแพงอยู่ว่าซั่น เว้ย
บ่ได้แล่นยากค่ะรุ่นนี้
เออ
ทำทานอันอ้ายครับ เข้าไปเข้าห้องน้ำนะครับ
<laughs> บู๊ย แผนเฮ็ดจั่งใดบาดนี้
ย่างไปเฮากับมือเฮาเกี่ยวจังซี่แหละ
เออ
อยากพ้อไม้เขาอะนะ
เออ
มือเฮาเกี่ยวจังซี่บ่ล่ะ โอ๊ย ไม่บ่เลิกให้ปล่อย
โอ้ย เว้าปานเฮ็ดเป็นคือเนาะ เคล็ดลับการล่าไม้อาจารย์แม็กกี้พี่น้อง
โอ้ย เฮ็ดหยังให้มันยากเนาะ
เออ
สิมาแล่นคุบแล่น
<laughs> บ่ได้แล่นคุบยากเนาะ แบบเฮาใส่วิกไปนำดาวเอิ้นพาไปเข้าห้องน้ำโลดเนาะ
อ้ายครับ เข้าไปเข้าห้องน้ำเลยครับ
อุ้ย เอาครับพร้อมติเดี๋ยวนี้
เออ เฮาก็แนวบ่เห็นหุงเนาะเฮาไปบ่ล่ะ
เออ เฮาก็ซ่าวไปโลดเนาะ
ซ่าวไปโลดแล้ว อ้ายครับ เข้าไปเข้าห้องน้ำเลยครับ
คันผู้ใหม่คักเด้บัดนี้
ไม่คัก โอ้ยพี่ อย่าเฝ้าหนีได้บ่ อยู่นี่ก่อนได้บ่
หนูบ่เห็น
มีเรื่องสิคุยกันยาว
อ๋อ
หนูบ่เห็นหุง
หาหนูแน่บ่ ก็จัดการขั้นเด็ดขาดเลยเนาะบัดนี้
ว้าย ก็จัดการขั้นเด็ดขาด
เออ
เอาเบิดแล้วเด้นี่
เอาอีกบ่ เบิ้ลอีกบ่
โอ้ พอละครับ ขี้คร้านย่างไปเยี่ยวก่อนนะ มันเยี่ยวดุ
แม่นอยู่ดอก ยามหนาวแฮงเยี่ยวดุ กินน้ำหลายบ่ได้เด้เนาะ ต่อสายโลดเปียงอาจารย์ ต่อสายยางลงมาโลดแล้ว
ย่านมันคงได้ต่อสายยางอยู่
แม่น ต่อสายยางลงมาคือรถไอติมแหม
นี่บ่ถุงขยะบ่นี่
แม่น ถิ่มเลยนั่นล่ะ
โอเคจ้า
อันที่ต่อสายยางลงมาก็คือจั่งรถไอติมปล่อยน้ำ รถน้ำแข็ง แม่นย้อยลงมาโลดแล้ว แต่ว่าแดนเซอร์แต่งหน้าใต้ล็อกก็สิ ผู้ใดอยู่หั่นก็ได้
ระวังกันแล้วกัน ป๊าดโถ น้ำอีหยังมาเหี่ยบัดนี้ ห้อง
เอาแก้วตรงไว้บ่ไหวเด้ติ
เออ ชิมเบิ่ง โอ๊ย คือเข้มแท้ สิว่าอีกละ โอ๊ย ตายแล้ว
โอ้ ก็สิบ่เห็นปานนั้น ก็จักสิวางไดล่ะ แดนเซอร์ก็ได้
จักแล้วเนาะ อาจารย์สีบ่คือเก่า
แม่นอยู่เนาะ หาแดนเซอร์นอนหลับ ปะสิว่า โอ้ย ผู้ใดเยี่ยวใส่บอลพุ่นล่ะเนาะ
ผู้ใดเยี่ยวใส่บอล
เยี่ยวอาจารย์แม็กกี้ โอ้ บัดใดแท้ ระวังเด้อ ผู้ใดทางใต้ล็อกทางใต้
แต่กี้ไปเล่นลำซิ่ง เขาเจ้าแฮ่งสิเอาอันนี้มาให้ก่อน
เออ
ชักโครกหั่นแหม
แม่นแนวใด
เอ้า ชักโครกเคลื่อนที่เห็นไหม
โอ้
เฮ็ดคือกระโถนเด็กน้อยไหม
เอาไว้
ต่อท่อลง
อ๋อ โอ้ เพราะว่าเล่นลำซิ่งมันบ่ได้ลงง่ายเด้
แม่นครับ บ่ค่อย
คันซุมหน้าฮ้านนั่น เถิงแน่ก็ไปไสบ่ได้
โอ้ย ไปไสบ่ได้แล้ว
เว้ย
เพราะว่าเขาเจ้าสิให้เล่นเพลง เล่นเพลง เล่นเพลงอยู่ตลอด
เออ แม่น
อันนี้ใครอยู่ได้มีเวลาลงไป
แม่นอยู่ อันนี้มันลงวางล็อก วางล็อกไปแล้วเนาะ
แม่นครับ
อันนั้นแบบ อันนั้นวางบ่ได้เด้ ตามหน้างานเนาะ
แม่นครับ ตามหน้าที่ เฮาก็ต้องเฮ็ดหน้าที่เฮา
แม่น
สิลงไป
คันนั้น
มีเวลาเฮาสิลงไปอยู่
คันลงไปเนี่ยมันทางหน้าฮ้านกำลังเขียวอยู่ ลงบ่ได้เลยติ
ลงบ่ได้แล้ว หมอลำซิ่งลงบ่ได้เลย แต่กี้ขนาดอันย่างลงไปเอาเงินซื่อๆ เขาก็เหี่ยวให้ขึ้นไปเลย
โอ้ยเนาะ
ยากยังว่าบ่นำคน
จังว่า โอ้ยเนาะ คิดภาพบ่ออก คันเฮามันสิมาเหี่ยวใส่กันชักโครกเคลื่อนที่นี่ เหี่ยวจั่งใดบัด ต่อสายคือสวนคนไข้นี่ติ
ก็สิว่าแม่นจังซั่น
โอ้ย เหี่ยวบัดใดก็เบ่งแล้วติ
เบ่งบัดนั้น
ยามลมพัดตึงก็สิว่าหยอดหยอดอยู่ซั่นบ่
หัวอยู่ซั่นแหละ
โอ้ย
เล่นเพลงลมพัดตึงนี่เป็นตาเล่นอยู่ กับอันไม่ฮ้างนี่
เพราะว่ามันได้เล่น มันได้ว่างดูเนาะ
เคยถึกเจาะ ถึกเจาะ
เอ้ย
แต่ว่าเพลงโซ่สิเดาคือเต่าเจาะ
มือ แบบใดเกาะ
เบิ่งสคริปต์ก่อน มีไหม
บ้านฮักเต้า บ้านฮักเต้าเด้บัดนี้
เออ บ้านฮักเต้า
ป๊าดพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อนี่อาจารย์แม็กกี้ คันเดิก คันช่วงแรกนี่คอนเสิร์ตบ่มีเสียงคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดอาจารย์ทินจะเป็นคนเล่นนะครับ อาจารย์แม็กกี้เพราะว่าเราวางสคริปต์ไว้แล้ว ช่วงสองคือเป็นอาจารย์แม็กกี้เล่น แต่ช่วงแรกคือเป็นคอนเสิร์ต โชว์วง แล้วก็เพลงเมดเล่ม่วนๆ น่ะ อาจารย์แม็กกี้คือแดนเซอร์จับกลางแถวหน้าเลย ก็คือแบบเด้าอยู่หน้ามอนิเตอร์ทางหน้าเนาะ
ที่ร่างกายแล้ว
แม่น
เคยถึกเจาะ
เออ บ่ว่าแล้วเฮา
เออ เมดเล่มันม่วน
เมดเล่เฮาเจาะ เฮาเจาะเอาเบิดมื้อเลย
นั่นแหละ
ข้อยว่าเจ้าบ่ได้เต้นดอก
ฮะ
เต้าแม็กกี้ก็ต้องนั่งเอาเงินคือเต้าหยองนี่แหละ
ไม่ธรรมดาแล้วเนาะ
บ้านเต้าแม็กกี้แหละเนาะบัดนี้เนาะ บ้านฮักเต้าแม็กกี้
น่าสิมีบ้านฮักเด้นี่
เอ้ย บ่ว่าแล้ว เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้ ผู้ใดสิเป่าแคนให้เดิกๆ มาก็สิบ่คาอันเมี้ยนมาลัยอยู่บ่หลัง
ๆ โอ้ย ก็สิจั่งซั่นตั๊ว
ตายแล้ว พระเอกตกงานแล้วบัดนี้
บ่ตกดอก พระเอกนี่สิออกว่า 6 โมงเช้า
<laughs> มันไงตก บ่ได้ตกแล้ว พระเอกออกเช้าหลายก็จนว่า ยามมื้อเช้าเห็นหมาคาบอันถุงลูกชิ้นกับถุงตำบักหุ่ง
เออ นั่นล่ะ
ไล่กันอยู่
ช่วงนั้นล่ะช่วงพระเอกออก
มายามเต้ยก็สิย่องกันละติบัดนี้ สองหอกันเมือนอนเบิดแล้วแหม
เมือนอนเบิดแล้ว
หน้าฮ้านก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วบัดนี้
แต่สถานการณ์แล้ว
โอ้ย แต่ลิโตนพระสังออกมาบ่ได้มีคนเบิ่งบัดนี้
เออ มีอยู่ดอก มีผู้สาวมาเบิ่งอยู่
ไผล่ะ
ข้างปั๊ม
<laughs> ซุมมาจังหันติ
มาจังหันยามมื้อเช้า
โอ้ย เตรียม
มักขนาดนี้ล่ะ
เออ
ตาหมาก
เออ
มักแฮงเด้อ พระสังฉากนี่แม่ เออ ท่านฉากนี่พอดี
โอ้ยเนาะ วาสนาพระสังได้ลำให้ผู้สาว ผู้สาวอันแขววองฟังเนาะ
รุ่นนั่นล่ะ
รุ่นแต่งจังหันมายามมื้อเช้า
รุ่นแต่งจังหันมายามมื้อเช้านะ เพิ่นมาจังหันยามเช้าพอดีนะ ถือปิ่นโตพร้อมเด้ ย่านเคิก
โอ้ย อาจารย์ก็เว้าบาปนะ พระสังได้มันพระสงฆ์ เพราะสิได้แต่งจังหันมาเนาะ
จักเราส่วนหลายไปนำหมอลำกับรุ่นนั่นเด้ มาเบิ่งยาม
แม่น แม่นบ่ ยามมื้อเช้าเนาะ
แม่น
อาบน้ำทาแป้ง อันรวบผมขาวมาแล้ว พายกระต่าในปากแดงๆ เนาะ แดงๆ นี่บ่แม่นหยังได้ เขี้ยวหมาก
เออ เขี้ยวหมาก เขาเจ้าพากันลำบ่ได้สนใจหยังดอก นั่งเคี้ยวหมากเฉย
ตำหมากจอกๆ อยู่ติ
ตำหมากเฉยแล้ว บัดยามเต้ยลุกเต้นนำเพิ่นเด้ ทำท่าลุกเต้น โยกอยู่จั่งซี้ล่ะ
<laughs>
ย่านกะต่าหมากเหี่ยนะ พาหลาน
คันว่าสีแข้วก็ยัดข้างนั้นยัดข้างนี้
เออ ยัดอยู่ทางนั้น ยัดอยู่ทางนี้ บ่ได้ยากเด้
แต่ฟังลำให้ปูนกัดปากให้หน่อยเนาะ โอ้ยเนาะ โซเรื่องหมอลำบัดนี้ อาจารย์แม็กกี้ทำนายแล้ว พระสังได้ออกตอนนั้นผู้สาว ผู้สาวคางบั้ม
คางบั้ม
สาวคางบั้มแข้วบ่มีมาฟังลำยามมื้อเช้ามาเบิ่งพระสัง โอ้ย
ช่วงนั้นล่ะพระสังสิได้เกิดอยู่ดอก
มันจะได้แจ่วได้ป่นอยู่ยามมื้อเช้าก็ได้เนาะ
หอมแก้มแน่ล่ะ
โอ้ย แดงเบิดละยามมื้อเช้าเนาะ น้ำหมากเฟียดใส่พระสัง
หอมได้เด้อแม่ แต่ว่าอย่าเอาลิ้นดัน
<laughs>
โอ้ย ตายตาย
บ่มีแฮงดันดอก วาสนาพระสัง
ถ้าเชื่อเขามาสั่งเซาก่อน บ่ได้ออกซ้ำ
บ่ได้ออกแล้ว แต่งหน้าเก้อแล้ว มาสั่งบาง สมมุติมาสั่งเลิกบางตี 2 ตี 3 เนี่ย พระสังก็ได้นั่งเบิ่งหมู่เอาเงินแล้ว วาสนาพระสัง
ว่าพระสังสิได้ออก เชื่อเจ้าหน้าที่มาสั่งเซาก่อน บ่ได้ออกซ้ำ
หน้าลาแล้วเนาะ
ทางเดียวไปฮะ ระวังเขาตีกันก่อน บ่ได้ออกซ้ำ
โอ้ย
โอ้ย แต่ละตน
ตาหน่ายเนาะ ผู้อื่นเขาได้ออกเบิดแล้ว ยังได้พระสังในเรื่อง
แต่พระสังแม่ ต้องเงาะ เงาะออกจนคานแล้วแม่
เออ เงาะออกจากดำจนเป็นด่างเลยเนาะ ถืกลมแล้วพัดหลายจนว่าสีหลุดเบิดแล้ว
พัดจนสีหลุดเบิดแล้วติ
พระสังแต่งหน้าจนเก่าเบิดก็บ่ได้ออก
สิบ่ได้นอนถ่าจนแจ้งพระสัง
เว้าตาหน่ายแต่เว้ย
จักละ ได้ออกอยู่ดอก ได้ออกตอนเช้าอยู่ล่ะ
ออกมาส่องเบิ่งหมู่เนาะ
ออกมาส่องเบิ่งหมู่ ถ้าเทื่อคันออกบ่ทัน บ่ทันฉากก็สิได้มาเตยล่าอยู่ดอก
เออ ไคอยู่ดอก คันมีเตยล่าก็ไคอยู่ คันเพิ่นสั่งเลิกก่อนก็สินั่งไห้อยู่ดอก อันนี้ตวนไห้ โอ้ย
แล้วตวนไห้พระสังก็ได้
สาดได้ลำเป็นพระสังนำเพิ่นเนาะ
สาดได้ ได้เล่นนะเด้อ เออ ว่าก็ได้เนาะ
วาสนาจักฉากก็ยังดีเนาะ ได้เปิดตัวก็ยังไคเนาะ ซั่นดอก
อย่างน้อยๆ ได้ออกมาถอดรูปก็ยังไค
แม่น
ไอ้ซุ่มหกเคยนะมาหาปลาก็ยังไคอยู่
ได้ตัดดังมันซะก่อนเนาะ ให้บอกมันรอมาก่อนเฮาหลายเนาะ
เออ นั่นล่ะ
มันได้ออกก่อนเฮาตัดดังมันซะก่อน จั่งเซาเฮา
แม่นอยู่ ให้ได้ตัดดังก่อน
แม่น